อีกหนึ่งวาระการประชุมของสนชในวันนี้ซึ่งน่าสนใจไม่แพ้กันเพราะว่ามีผลต่อประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการเดินทางแน่นอนนะคะนั่นก็คือการพิจารณาร่างบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับจีนค่ะภายใต้การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางรถไฟของประเทศไทย
ครับ
มีเรื่องที่ให้สนชพิจารณาในวันนี้ สองเส้นทางด้วยกันนั่นก็คือโครงการรถไฟทางคู่ขนานมาตรฐานเส้นทางหนองคายโคราชแก่งคอยมาบตาพุดระยะทางประมาณเจ็ดร้อยสามสิบสี่กิโลเมตรและเส้นทางแก่งคอยกรุงเทพระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสามกิโลเมตรค่ะซึ่งโครงการนี้มีการใช้พื้นที่ใช้ทรัพยากรอาจจะมีผลต่อความมั่นคงและกระทบเศรษฐกิจเข้าเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญนะคะที่ระบุว่าต้องผ่านความเห็นชอบจากสนชก่อนดังนั้นจึงต้องร่างบันทึกความเข้าใจเข้าสู่การพิจารณาของสนช ซึ่งถ้าร่างบันทึกความเข้าใจนี้ผ่านก็จะถือเป็นโครงการรถไฟทางคู่ขนานมาตรฐานโครงการแรกของไทยจีนจะรับผิดชอบในการก่อสร้างและพัฒนาระบบรถไฟไทยก็จะให้จีนเข้ามีมีส่วนร่วมในขั้นตอนการเตรียมโครงการทั้งการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการและพยายามให้เริ่มมีการก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะพลอากาศเอกประจินจั่นตองรัฐมนตรีคมนาคมบอกว่าจะมีการจัดตั้งคณะกรรมการบริหารร่วมกันขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อกำกับดูแลการดำเนินการตามข้อบันทึกความเข้าใจของไทยก็จะมีพลอากาศเอกประจินเป็นประธานร่วมส่วนจีนจะมีผู้อำนวยการคณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติมาเป็นประธานนะคะการอภิปรายของสนชในวันนี้เป็นไปในทิศทางเดียวกันคือสอดคล้องเห็นด้วยนะคะที่จะมีการพัฒนาระบบรถไฟในประเทศไทยพลอากาศเอกไพศาลศรีตบุตรค่ะหนึ่งในสมาชิกสนชอภิปรายบอกว่าก็ขอให้พิจารณาให้รอบคอบถึงผลกระทบต่อประชาชนว่ามีโอกาสที่จะเปิดให้เอกชนบริหารจัดการได้หรือไม่และเนื่องจากว่าโครงการมีมูลค่าการลงทุนสูงทุกขั้นตอนจึงต้องเป็นไปด้วยความโปร่งใสสุจริตตรวจสอบได้สุดท้ายคือขอให้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีของผู้ชำนาญการต่างประเทศเพื่อพัฒนาบุคลากรของไทยด้วยที่สุดแล้วค่ะที่ประชุมสนชในวันนี้ก็ลงมติให้ความเห็นชอบด้วยคะแนนเสียงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเสียง
ครับ
ไม่เห็นด้วยไม่มีงดออกเสียงเจ็ดเสียงค่ะ
ครับ
ครับแสดงว่า
ก็ผ่านฉลุยไปค่ะ
สนชทุกคนเห็นถึงความจำเป็นของรถไฟทางคู่จริงๆนะฮะ
ครับ